เฮ้ยเจอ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 
ย่อใส่มันย่อใส่มัน
ย่าย่าย่า
เดี๋ยวเบิ้มไปหลอยเองไหนมันอยู่ไหน
ผมอะไรอะไรเขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นผู้หญิงนี่ไงก็จะของเขาไป
น่ารักจังเลยพี่บอกเขาไปดิ
ใช่เขาเป็นผู้หญิง โอ้ยไอ้บ้ามาต่อยเขาทำไม
ทำศพด้วยดีแดดีแดดีแดอีตอแหล
ไอ้บ้า
อีงูพิษ
มาต่อยผู้หญิงจอน ไอ้บ้ามาดึงจอนนี่ก็ด้วยว่ามาดึงจอน
ไม่ได้หึง
อย่าดูจอนดู
มันจะมาหึงอะไรก่อนไม่ได้หึง
เดินมา
ไอ้จอร์จหัวดอเนี่ยเหรอชื่อดิเหรอ
แม่อ๋อไอ้พวก
เฮ้ยทำไมต้องใส่เสื้อเหมือนบ้ามด้วย แล้วมึงเล่นในคอมทำไมกากกากกาก
แล้วมาดูไม่เก่ง
โอ้ยเบื่อคุยเล่นในคอมแบบกระจก
มันจะ มันเจอบอลนะโอ้ยพี่ก็ดูดูดีโซ่นะมันได้จะได้ทำงานได้ว่ามันได้แล้วมันไม่ได้จอแล้วมันไม่จอนะ
โตเป็นไฟเป็นไฟจะพูดเป็นชัดเลยโง่ คนบ้าเลยโง่จะจะเป็นไฟจะพูดเป็นคนชัดหน่อยอ่ะเป็นคนพูดไม่ชัด ถ้าบอกแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรเรียนให้ช่างไทยเรียน คนโง่อะไรอ่ะโตตายอยู่จะพูดไม่ชัดเลย โอ้จะเจอคิวไม่ได้เล่นกับไก่เล่นในคอมหมู
ไม่หมดตัวไปไหมล่ะ
ไม่อยากเล่นนะเอาไว้ให้ไก่เล่นหรือหมูทั่วไปอ่ะไก่กาเลยนี่
โอ้ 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 เอามือถือเล่นในมือถือไหม
ไปดิไปเล่นเดี๋ยวมาถือดิแล้วยังไม่ได้ขึ้น stream ไม่ใช่เหรอไปแล้ว ไอ้ไม่ไม่โอ้ลีลาจังเลยเป็นเด็กลีลาเป็นเด็กพูดไม่ช้าหรอกเป็นเด็กลีลาเลย เอาเจอคิวแล้วจอด
อ่ะ
เฮ้ยยศโก้อะกระจอกอะ
เออไม่ดาวเออไม่ดาวไม่ดาวไม่ดาว
ไหน ไหนโอ้โหบอดหมดเลยมั้งเนี่ยโอ้โหนี่บอดหมดเลยไอ้จอดมึงดูนี่บอดหมดเลยอะบอดยิ่งเล่นเก่งกว่ามึงอีกอะ เจอบอทสามสิบตัวโหดกว่าเจอไอ้จอร์จห้าสิบเอ็ดตัวเลยแบบเนี้ย
อ้าว
แล้วสเตอร์
ป้า
อะไรไป
ไม่คนอะไรเลยอุ้ยสาวมากับเราเพิ่มสาวมากับเรามันมากับแฟนอ้าวเพิ่มมากับแฟนสองคน
เอาเสื้อที่รัดคอไปเลยเพื่อน
มันมากับแฟนสองคนผู้หญิงนะ
ยิงมันดิยิงมันดิยิงยิง
ฆ่ามัน
ยิงผู้ชายอ่ะแล้วก็จับผู้หญิงทำอ้ายมันลงก่อน
อ้า เพิ่มวิ่งมาวิ่งมา
แล้วไปเลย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 
อ้าฆ่ามันอ้า
เออเออแฟนมันอยู่ไหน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 
ไปหาแฟนมันไปหาแฟนมัน แฟนอยู่ไหนไปดักตัวจุ๊บดักตัวจุ๊บดักตัวจุ๊บแม่มันจุ๊บเบิ้ม
เออ เออไปดิไปดิเอาเรียกแฟนมันมาทำศพสินี่ผัวมึงยิงกูเนี่ยเออสภาพเฮ้ยมันไม่ได้ลงที่เดียวกันเหรอจอร์จ
ลงที่เดียวกันแฟนมันอะ
ก็มาไล่ยิงมันดิมันอยู่แถวนี้แหละ
ส่วนล่างจะจอดไปล่ะเล่นในกอมดีกว่าขี้เกียจเล่นในมือถือแล้วโบ
เพราะว่ากากก็พูดไปดิเพราะว่ากาก
เฮ้ยเจอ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 ย่าอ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 ย่าย่าย่า
เพื่อนแฟนมันเหรอแฟนมันเหรออยู่ไหนอยู่ไหนย่อใส่มันย่อใส่มัน ไหนมันอยู่ไหน
ย่าย่า
จอร์จมีคนชุบกันอยู่ไหนไหนย่อเดี๋ยวเบิ้มไปหลอยเองไหนมันอยู่ไหน
นี่ไง ผมจะลอยจะลอยเขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นผู้หญิงอ่ะอ่า
โอเคได้ได้ได้เขาจะไปช่วยผัวเขามายิงเองน่ะไหนเขาอยู่ไหน
อ่า อ่า ไม่เขาดูกับจอร์จ
ไหนไหน
ชื่ออะไรนี่เขาดูกับจอร์จนี่ไงเขาจะกำกับไป
ไหนไหนไหน น่ารักจังเลยพี่บอกเขาไปดิ
ใช่เขาเป็นผู้หญิง
อุ้ยน่ารักจังเลยเนี่ยย่อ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 
อ่า โอ้ยจอร์จไอ้บ้า ไอ้บ้ามาต่อยเขาทำไม มาต่อยเขาทำไม อ้า
สามศพด้วยดีแดดีแดดีแดอีตอแหล
ไอ้บ้า
อีงูพิษ
มาต่อยผู้หญิงจอร์จอ่ะ
อีงูพิษ มึงมาดูโอ้มึงจะมาย่อใส่คนอื่นได้ยังไงอีงูพิษ มันมีผัวแล้วมึงจะไปเสียใจทำไม เดี๋ยวพาไปหาคนอื่น ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่เดี๋ยวพ่อพามึงเป็นอะไรก่อนโอ๊ย เดี๋ยวพ่อพาไปหาคบสาวสาวคนอื่นคนนี้มันไม่โสด
โอเคนะไม่เอาคนอื่นก็ได้
เบิ้มหึงอะไร
ไอ้บ้ามันจะดูจอร์จอยู่มันจะดูจอร์จอยู่มันจะดูจอร์จอยู่อ่ะ
ไม่ได้หึง มันดูเบิ้มอยู่มันเห็นเบิ้มซ้ำศพแล้วมันจะเอาเราไปด่าในกลุ่ม <laughs> มันจะมาหึงอะไรก่อนไม่ได้หึง
ไอ้บ้ามันดึงจอร์จนี่ก็ดูไอ้บ้ามันดึงจอร์จอ่ะ
ไม่ได้หึงกูกลัวมันต่อยมึงมันเป็นใช้มันยาหญิงอะมันงูพิษ มันจะหลอกตัวเองไอ้จอร์จอย่าไปหลอกตัวเองมันเป็นงูพิษมันจะจริงเอาจอร์จพอไอ้จอร์จเผือจริงๆนะทุกคน
ไม่หรองูพิษ อ๋อ
มันเสื้อใจไม่ได้มันซะบ่ไม่อยากให้เอาเปรียบคนอื่นไงเรามาดูโอ้เราจะไปย่อให้เดี๋ยวมันก็ไปชุบผัวมันมาแล้วผัวมันก็ยิงมึงไงโง่
เออนั่นเจ้าคิดไม่ทัน
เออคนโง่เลยคนหลีโง่โง่
เราโดนยิงตายไปแล้วไม่ล่ะพี่ก็ดูผมโดนมาหนังอาทิตย์
คนดูอย่าใส่ร้ายบอกว่าไม่ได้หึงไม่ได้หึงใส่ร้ายอีก ไปขี้ใส่ร้ายจังเลยว่ะอีกคุณดูดิว่าปกป้องเองดิค่ะปกป้องเองไหนจอยไม่สำนึกเอ้ยจอยเอ้ยจอย
อะไรอ่า
งัดมาละจอยมันเจ็บมากจอยไปอ้อมขวาไปขวาแล้วไปมาขวาแล้วก็แพงดิก็แพงอยู่
โอเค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 
วายล้มโง่เอ้ยโง่เอ้ยโง่เอ้ย แล้วมันล้มเพื่อนมันอยู่ตรงนู้นน่ะ
โอเคโอเค
เพื่อนมันอยู่สนามยิงเป้าโอ้ไม่ใช่เขาเรียกอะไรตรงนั้นน่ะ
มันล่ม สนามกว้างๆเหรอ
สนามตูดูตูดูตูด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 ูน่ะไม่เห็นหรอ
แล้วดูดังหินหรือเปล่า
ใช่ใช่มั้งอยู่ตรงนั้นมั้งกี่ตรง
เฮ้ยก็ยิงตัวตายไปตัวนึง
มันโดนจอยิงได้ยังไงทำไมมันโง่จังเลยอ่ะ
ว้าโอ้มันน่าจะหาสาวอ่ะ
ไม่หึงแล้วทำไมเสียงสูงเสียงสูงตรงไหน ไหน
โอ้ยเบิ้มกล่องศพน่ารักมากเลยกล่องศพมันเป็นตัว
ก็โซเบอร์เองน่ารักเปล่า
เนี้ย ของจอยของจอยก็
เขาบอกเป็นก๊อตจี้ด้วยเขาบอกเป็นก๊อตจี้ด้วยจนหัวสลิงไปเลยมีแต่บอดไม่ต้องกลัว
จอยจอยไม่อยาก
มาเร็ว
เออเบิ้มจอยไม่นานหนังอาทิตย์ไม่เจอมันจุไม่ได้
มึงพูดมาจะพูดมาชัดๆหน่อยได้ไหม ไอ้จะเป็นเรื่องชอบพูดไม่ชัดเนี่ยฮะ
เอาไว้งั้นมันก็ทิ้งตัวอ่ะมันจบได้
จะพูดไม่ชัดไหมจอนอ่ะ
มันชัด ชัดจัง
มาชัดพูดใหม่สิพูดชัดๆพูดมาชัดๆหน่อยมีคนจอนมีคนมีคนมีคน
อันยังปฏิมันเจอ อ้า
มันน่าจะเป็นบอทหรือเปล่ายิงบอท
จริงกว่ามัน
ก็ที่บอทที่บอทโอ้เบื่อว่าเจอแต่บอทอ่ะ
ว่า ไม่ธรรมดามันก็เจอตัวตึงๆเหมือนกัน
ไม่เอาอ่ะไม่เจอตึงหรอกธรรมดามีแต่คนไกลๆเล็กกันนะ
ถึงถึง
แต่ถ้าเมื่อกี้ถ้าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้มากับผัวนะเว้ยเบิ้มจะปล่อยไปอยู่แต่มันมากับผัวมันบึงงูพิษอีนั่นน่ะมันงูพิษ
ใช่ เขาชื่ออะไรเมื่อกี้ยังไม่อ่านชื่อเขาอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวเขาก็โพสต์ด่ามึงมึงไปรอดูในกลุ่มเลย
ได้เหรอ
ก็จีสองตัว
ก็ด่ามึงไงเบิ้มมา
ก็จีสองตัวทำศพสารเลว
ก็จริง โอ้อารมณ์แบบว่าทำเป็นย่อให้ด้วยเหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็มายิงทีหลัง
เยี่ยม ใช่ใช่มันไม่มีปืนเลยมันทำทุกอย่างเลยมันอ้อล้อผู้หญิงอย่างนี้คบไม่ได้แล้วมันงูพิษ
ได้เหรอแบบว่ายอมทำทุกอย่างเพื่อจะให้รอดนะ
ใช่ เพื่อที่จะไปชุบผัวตัวเองอะเบิ้มไม่อยากให้จอร์จเสียใจเบิ้มก็เลยตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไปเลย
นี่
เนี่ยเราเป็นห่วง
นี่ทำไมมีเบิ้มจอโดนหลอกไปแล้วเนี่ย
เราเป็นห่วงนายนะเพื่อนเพื่อนอย่าอ่อนด้อยนักจอร์จจะต้องคิดให้มันเยอะๆกว่านี้นะถึงว่าเราทำไมถึงอกหักรักคุดตลอดเลยนะเนี่ย
อ้าว
สาวหลอกเติมเกมไม่น่าล่ะข้าวถึงหลอกเอาเงินบ่อยๆหลอก
อ๋อ ก็หลอกคืนไง
ยังไม่คืนเงินมันเลยหมื่นกว่าบาทแล้วมันยืมมันมาหลอก
ใช่เหรอ
หลอกมันเติมเกมให้หมื่นกว่าบาทแล้วมึงต้องไม่ได้ยินอย่างนี้กูคิดกูคิดในใจเนี่ยมึงจะได้ยินได้ไง
ใช่เหรอวะ อ่ะ โอ้โหมาดูหน้าจอมาดูหน้าจอมันคืออะไรมาดูมาดูอ่า
และจอ เฮ้ยอะไรวะน่าบอดเหรอโอ้โห
เบิ้มข้าไปจริงมาเลย
เขาทำอะไรอ่ะ
เบิ้มข้าไปจริงมาเลย ยิงกันไงเบิ้มข้าไปจริงมาเลยคิวเยอะ
ยิงคนก่อนไม่เป็นไร ยิงคนแล้วก็ยิงบอท อีบอททำอะไรตรงเนี้ยเขาจะว่าเราโปรไหมอ่ะจอสั่งเข้าแล้วมันมี
เบิ้มข้าไปยิงเบิ้มข้าไปยิงเลยวิ่งเข้าไปเลย
มันมีคนจริงๆอยู่
เบิ้มยิงเข้าไปยิงเลย
ระวังนะมันมีคนจริงๆอยู่
เข้ามาแล้วใจ
โอ้ยจอร์จ จอร์จยศยศมึงมันกากอ่ะจอร์จมันก็เลยเจอแต่คนไก่อ่ะโอ้ยจอร์จบอดยิงบ้าม อ้าจะตายแล้วจะตายแล้ว ทำไมบอดมันเดินอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยเราไปย่อให้มันไหม
ไอ้ต้อง ย่อยบอดเหร
ใช่โอ้ก็จี
อย่อยบอดแต่บอดก็ยิงตาย
จอร์จดูก็จีเต็มไปหมดเลยทำไมบอดมันมากองอยู่ตรงนี้หมดเลยทุกคนมีใครรู้ไหมบอกหน่อยดิ
เพราะว่าจอให้อ่านมันมันก็จะมา
จอร์จดูก็สติเยอะมากเลยเนี่ยคนคนมีคนอยู่หน้าเราจอร์จคนสองสองตัว
ที่มันดูบอกว่าแล้ว
อีจอร์จบอดยิงแรงที่หายเลย
อ่านไอ้เบิ้มบอดยิงคนเลง
โอ้ยบุบลั่น เออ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 
อ่าบอดมายิงกันหลังมันคือบอดยิงจอกันละอ่ะอ่ะ
เอาไอ้จอร์จ
บอด
ตัวเพียบเลย
ผมเจอจอแต่ตานะ
ไอ้จอร์จ เอาเอามันเดือดแบบระเบิดเบิ้มมันโง่
ไปมันมาแล้วมันมาแล้วเบิ้มมันอยู่กับระเบิดตัวเองอ้าวอันไหวอ้าวผมดูได้ผมดูได้ อร่อย อ่า
อ้า
เบิ้มเป็นลูกน้องจอยกันเนี่ย
โอ้โหโคตรโหดเลยเอาจอร์จเหลือตัวเดียวเอาจอร์จตายหมดแล้วเราชนะแล้ว
อ้าว
<laughs> อ้า ชนะสวย ดูไว้ว่าใครโหดสุดไอ้จอร์จจะไม่ต้องให้เบิ้มแบกทุกเกมเลยนะ อู้หู damage
ใช่ประดุมพี่ไง
ไอ้จอร์จไอ้ damage กระจอก
ถ้าไม่เป็นร้อยเป็นพัน
damage โคตรกระจอก